การตรวจมาตรฐานการปฏิบัติสถานศึกษาวิชาทหาร ตามโครงการศูนย์ฝึกแข่งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยรับตรวจ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพัฒนากิจกรรมและมาตรฐานการฝึกวิชาทหาร เพื่อยกระดับคุณภาพของนักศึกษาวิชาทหาร ให้เป็นเยาวชนที่มีระเบียบวินัย จิตอาสา และมีจิตสำนึกต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสังคมวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามหัวข้อการตรวจทั้ง สิบสาม หัวข้อดังต่อไปนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง การส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ได้บรรจุการเรียนรอดอเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ความสำคัญกับครูอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมมือกับหน่วยฝึก พัฒนาสื่อการเรียน เครื่องช่วยฝึก และร่วมมือสนับสนุนหน่วยฝึกตามที่ได้ร้องขอ หัวข้อที่ สอง การปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างการฝึก นักศึกษาวิชาทหารแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ ให้เกียรติเครื่องแบบฝึก ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความตั้งใจเข้ารับการฝึกวิชาทหาร และเข้าร่วมกิจกรรมตามที่หน่วยฝึกขอความร่วมมือ หัวข้อที่ สาม การปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ควบคุมกำกับดูแลนักศึกษาวิชาทหารอย่างใกล้ชิด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาวิชาทหาร มีลักษณะเป็นผู้นำ และขีดความสามารถในการฝึก ปกครองนักศึกษาวิชาทหาร ประสานกับหน่วยฝึกตลอดห้วงการศึกษา ให้การสนับสนุนกิจกรรมที่หน่วยฝึกขอความร่วมมือ หัวข้อที่ สี่ การจัดตั้งองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร มีสำนักงานสำหรับองค์กรนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา จัดการปกครองตามแบบสายบังคับบัญชาแบบทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร มีส่วนร่วมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร มีแผนใช้งานกิจกรรม ให้องค์กรนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการตลอดปี ใช้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในสถานศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในกิจกรรมหน้าเสาธง หัวข้อที่ ห้า การบรรจุกิจกรรมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหารและการบรรลุผลสำเร็จ กิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเตรียมความพร้อมให้นักเรียนที่สมัครเรียนรอดอส่งเสริมให้รุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง โครงการพี่สอนน้อง ส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆในสถานศึกษา ฝึกทบทวนระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ภายในสถานศึกษา ส่งเสริมการสร้างแกนนำในเรื่องระเบียบวินัยในสถานศึกษา เสริมสร้างแกนนำการช่วยเหลือสังคม และบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมความกตัญญูผู้มีพระคุณและอยู่ในศีลห้า สร้างความสามัคคี ความผูกพันให้กับนักศึกษาวิชาทหารและนักเรียน รู้จักดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษาวิชาทหารสนับสนุนคณะกรรมการเลือกตั้ง กกต เป็นผู้ช่วยเหลือการเลือกตั้ง และเสริมสร้างนักศึกษาวิชาทหารเป็นนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ หัวข้อที่ หก การประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์กรนักศึกษาวิชาทหาร มีการจัดแสดงผลงานภายในสำนักงานลงในเว็บไซต์ สื่อสิ่งพิมพ์ของสถานศึกษา และสื่อโซเชียล ส่งเสริมให้สถานศึกษาอื่นๆนำไปดำเนินการ มีรายงานผลการดำเนินการประจำปีให้หน่วยเหนือทราบ หัวข้อที่ เจ็ด โครงการนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน ผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุน การประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง ของสถานศึกษา ยอดการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่ง ชายและหญิงที่สมัครใจ การดำเนินกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน และประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรม หัวข้อที่ แปด โครงการรอดอจิตอาสา สี่ กรอบงาน มีแผนใช้งานและจัดกิจกรรมของรอดอจิตอาสาตลอดห้วงการศึกษา กิจกรรมเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถ กิจกรรมบรรเทาสาธารณภัย กิจกรรมสร้างการรับรู้รอดอจิตอาสา มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ผลงานรอดอจิตอาสา และมีการประเมินองค์กรรอดอจิตอาสา หัวข้อที่ เก้า จิตอาสาต้านภัยยาเสพติด จัดนิทรรศการให้นักศึกษาวิชาทหารรับทราบอันตรายและการป้องกันยาเสพติด มีผู้บรรยายพิเศษจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส มาบรรยายตามห้วงเวลาที่เหมาะสม สร้างแกนนำนักศึกษาวิชาทหารต้านภัยยาเสพติด ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้เป็นประจำ นักศึกษาวิชาทหารที่สูบบุหรี่มีแนวทางลด และไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด และใช้รอดอไซเบอร์สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกทราบ หัวข้อที่ สิบ การปฏิบัติตามโครงการเข้าคิว โดยมองเห็นปัญหาของการไม่เข้าคิวตามสถานที่ต่างๆ และนำมาวางแผนแก้ไข ลงพื้นที่แจกบัตรคิวสร้างเส้นการยืนรอ ในพื้นที่ที่มีปัญหา รณรงค์ให้คนในพื้นที่เห็นปัญหาและร่วมแก้ไข มีสื่อประชาสัมพันธ์ และป้ายรณรงค์การเข้าคิว และใช้รอดอไซเบอร์สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกทราบ หัวข้อที่ สิบเอ็ด รอดอ Network จัดนิทรรศการอบรมนักศึกษาวิชาทหาร ให้เห็นประโยชน์ของการสร้างรอดอ Network จัดตั้งกลุ่มไลน์นักศึกษาวิชาทหาร ภายในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร สร้างนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา เป็นผู้ดูแลระบบ และกระจายข่าวสารในกลุ่มใช้รอดอ Network แจ้งกระจายข่าวสาร มอบหมายงานเป็นประจำ และประเมินผลการใช้รอดอ Network เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ หัวข้อที่ สิบสอง รอดอไซเบอร์ มีการจัดนิทรรศการอบรมนักศึกษาวิชาทหาร ให้เห็นประโยชน์การสร้างรอดอไซเบอร์ อบรมกำหนดเนื้อหาการผลิตสื่อ การกระจายข่าว และการประเมินสร้างรอดอไซเบอร์ เพื่อเขียนบท ถ่ายทำ ผลิตสื่อ ในทุกกิจกรรม มีแฟนเพจกึ่งทางการ มีผู้ติดตามมากให้รอดอไซเบอร์ ได้กระจายข่าวสาร และประเมินผลการใช้รอดอไซเบอร์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ หัวข้อที่ สิบสาม รอดอนวัตกรรม สถานศึกษามองเห็นปัญหาที่เกิดจากการฝึกและหาหนทางพัฒนาแก้ไขส่งเสริม นักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผลิตนวัตกรรมเพื่อพัฒนา แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ผลิตผลงานจากนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ครูฝึกได้หลายผลิตภัณฑ์ มอบรางวัลให้กับผู้ที่จัดทำนวัตกรรม หรือผู้ที่มีผลงานดีเด่น และประเมินผลการใช้รอดอนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานทั้งหมด วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ได้มุ่งมั่นพัฒนาการฝึกและการบริหารจัดการ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์ฝึกทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ สร้างนักศึกษาวิชาทหารที่มีความรู้ มีวินัย มีจิตอาสา และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ